โอ้โห นี่ นี่ครับ ปลาตัวแรกมาแล้ว อยู่คลองครับ คลองขุดใหม่ นี่ อยู่ในป่านี่เอง นี่ครับปลา สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับในช่องวันหยุดหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ขายของเสร็จก็เลยว่าสิพามาใส่เบ็ดครับผม เกือบ2 ทุ่มแล้วครับ สิพามาจับไอ้เหยื่อจินายครับ ใส่เบ็ดจัก30หลังนี่แหละครับ ไปครับผม ไปหาจับเหยื่อแล้วก็สิใส่เบ็ดกันครับ ไปครับ นี่ครับผมเหยื่อครับ เป็นเหยื่อจินายครับ นี่ครับผม ได้พอสมควรแล้วครับ ดอนไปใส่กันเลยครับผม ไปครับ เอาแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมื้อเราเขาจะมาหาไหม ผมมาเบิ่งวิธีการเสียบเหยื่อครับ วิธีการใส่กันครับ นี่การเสียบเหยื่อครับผม นี่ครับ เกาะช่วงข้างหลังมันครับ จึ๊บ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ เห็นบ่ นี่ครับผม ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ใส่ให้มันลอยน้ำได้ครับ นี่ครับผมมาเบิ่งวิธีการใส่ครับ ใส่ประมาณนี้ครับผม ใส่ไปประมาณนี้ครับ ให้มันลอย จังมันตายไปพุ่นนี่ นี่ครับผม ให้ลอยดองแดงดองแดง เดี๋ยวปลาเห็นมันก็จะมาหุบเองครับ ปุ๊บ นี่ครับ ให้มันลอยจังซี่แหละครับ นี่หลังนี่ตีกินแล้วครับนี่ นั่นหลังมันถึกแล้วครับนั่น ผมว่าท่านได้ไปไสอยู่นี่ เดี๋ยวเอาเหยื่อก่อน อุ๊บ นี่หัวเต่าครับนี่ เห็นเต่าปะครับ นี่ครับ ผมว่าท่านไปไสอยู่ตีกินแล้วครับ ถึกแล้ว เดี๋ยวเอาปลาให้เบิ่งครับ ถืกเร็วคักวะ เหยื่อปลาครับ ใส่ลงนี่ครับผม ได้แล้วครับตัวหนึ่ง ยังบ่ทันได้ย่างหนีไปไกลอยู่ ใส่หลังนี้ไปนั่ง ใส่หลังนั้นก็ทางนี้ถืกแล้ว ไปครับ เบิ่งหลังต่อ ไปอีก ไปใส่เบ็ดตอนนี้ ตอนนี้ก็ใส่เบ็ดเบิดแล้วครับผม มาใส่ไว้คลองอีกครับ ใส่อยู่ไอ้หม่องเก่านี่ประมาณเกือบ 20 หลังครับ มาใส่นี่ประมาณ 10 หลัง ไปครับ ไปยามจุดที่เฮาใส่ผ่านมาแล้วครับ อันนี้ หม่องนี้ก็มีฮอยตีกินด้วย ผมใส่หลังหนึ่ง สอง หลังที่สองกิน ผมใส่หลังที่สามอะ หลังที่สอง ปลากำลังสิมากินครับ มันกินเหยื่อผมไปแล้ว มาเบิ่งรอบต่อไปมันสิถืกบ่ ไปครับ ผมมันเอาไปกินแล้วครับ มันเอาไปกินแล้ว สวัสดีตอนเช้าครับผม ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ ไปครับผม ไปยามเบ็ดนำกันบัดนี้ เมื่อคืนบ่ได้ออกมายามครับ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันบัดนี้ มันสิถืกบ่ เบิ่งครับ ไม่มีตัวครับผม หลังนี้ก็เบิดเหยื่ออีกแล้วครับ โอ้ คันโกงครับ คันโกง คันโกง ตัวแรกมาแล้วครับผม ที่ พันจั่งใดวะ เอ้ย พันจั่งใดมัน นี่ครับผม ตัวแรกครับ มาแล้ว ไปครับผม เดี๋ยวปลดปลากันครับ เบื้องหลังนี่ครับ มันมาตีกินเบื้องหลัง โอ้ย บินครับ บิน นั่นนี่ บิน เอ้ย โอ้ย เบื้องหลังนี่ครับ ตีกินอีกแล้ว โอ้ นี่แหละครับ หมายล่องข้างทางครับ มาซ้ำหมายเก่า มันนี่ไม่ค่อยมีแต้มครับ ไม่ได้ปลาเมื่อไปแล้วนี่ หลังนี่ก็ถูกครับนี่ กั้นโกงของน้องเลย จักมีปลาบ่ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง ไปเอาหลังนั้นก่อนครับ หลังนั้นเสียงปลาตีตุ่มๆ อยู่ นี่ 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 มีแต้มแล้วครับ มีแต้มแล้ว นี่ครับผม เสียงตีตุ่มๆ นึงนี่ ผมเห็นแล้ว เพราะระวานบ่ถืก อุ้ย นี่ อยู่ในป่านี่เอง นั่น อึ๊บ นี่ครับผม ตัวที่สอง ตัวที่สองมาแล้วครับ ไซส์เดียวกันเลยครับผม ได้เก็บแต้มครับ นี่ปลาปะเนาะ ขั้นโกงของหนุ่มสิเนาะ อึ๊บ โอ้ย หลุดตลอด หลุดครับ นี่ครับผม มาหลุดหลังนี่นำกันอีกครับ ขั้นโกงของหนุ่มเลยนี่ มีปลาบ่นี่ อึ๊บ มีตัวขาวๆ ครับ เห็นขาวๆ อยู่ นี่ ได้ละปลา นี่ มาแล้วครับ อึ๊บ นี่ครับผม ไซส์เดียวกันครับ แต่ว่าตัวนี้ตายครับ ถืกก็โดน โอเคครับผม ไปครับ เก็บแต้ม นี่ครับผม ผลงานข้างทางครับ ล่องทางนี่ ได้สามตัวครับผม เดี๋ยวปลดปลาใส่ถุงครับ ครับ ตัวที่สองครับผม ตัวที่สามตายครับ เดี๋ยวผมผลงานข้างทางครับ ได้ปลาสามตัวครับผม ยามเช้าได้ปลาสามตัว เลยพาไปยามอยู่ฝั่งคลองข้างพุ่นนี่ครับ เดี๋ยวอยู่ประมาณ 10 หลังครับ หรืออาจจะบ่พอหรอก เดี๋ยวเก็บเบ็ดเราไปลุ้นนำกันอีกครับ นี่ครับผม ได้ยินแต่เสียงตีน้ำครับผม ได้ยินแต่เสียงตีน้ำ นี่ครับ ปลาตัวแรกมาแล้ว อยู่คลองครับ คลองขุดใหม่ อันนี้ โอ้ คือแล้ว คือแล้ว อึ๊บ นี่ มันวนถืกมาหลายเทื่อแล้ว นะครับผม หางอิหยังมาหนีบกินแล้วนี่เนาะ โอ้ สายจนฟุยเบิดมา เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งครับ หลังนี้ก็เหี่ยหมดครับ เหี่ยหมดสามสี่หลัง อึ๊บ ผลงานเหยื่อเขียดครับผม เห็นแต่ยึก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 อยู่นี่ โอ้ หมานอีกแล้วครับ โอ้ หุ่น หุ่น โอ้ โอ้ อ๋อ เหยื่อเขียดครับ ไปติดอีหยังเนาะบัดนี้ นี่ งานเหยื่อเขียดครับผม ปึ๊บ นี่ครับผม โอ้ ใส่ มีแต่ใส่เดียวกันเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเก็บแต้มครับผม เดี๋ยวไปปลดปลาหลังสุดท้ายครับผม แล้วมีหยังเกิดขึ้นครับ เหี่ยเบิดหลังนี่ นี่ครับผม ผลงานปลาคลองครับ ได้ปลาอยู่สองตัวครับผม เดี๋ยวปลดปลาครับ ตัวที่สองครับ นี่ครับผม ผลงานปลาร่วมตอนเช้านี่ห้าตัวครับ เห็นไหมวะ ผลงานปลาร่วมตอนเช้านี่ห้าตัวครับ เดี๋ยวจังไดผมอาจจะมาซ้ำอีกมื้อแลงครับผม เหยื่อจินายคือเก่านั่นแหละครับ อยู่ในบ้านนั่นอีกตัวหนึ่งครับ ปลา ได้ตั้งแต่สัตตอนใส่นะครับ ตอน2 ทุ่ม คือ มื้อนี้นี่มื้อวานนี่ใส่เบ็ดค่ำโพดครับ ปลามันสิกินช่วง6 โมงไปถึงทุ่มหนึ่งครับปลามันสิกินดีช่วงนั้น ผมมาใส่ช่วง2 ทุ่ม ขายของเสร็จแล้วผมมาใส่มันก็เลยปลาก็เลย ตอนแรงก็เลยบ่ค่อยได้ครับ มาได้ตอนเช้า จะได้กัมีผลงานให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ